สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วเกษตรเกษตรกรเลี้ยงไก่นะครับ เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูไก่แม่ลูกอ่อนกันนะครับ นะครับคอกแรกก็มีประมาณเจ็ดตัวแปดตัวนะครับ มีส่วนใหญ่ลูกจะออกนอกสุ่มหมดเลยนะครับ แล้วก็ แม่ที่สองนะครับ ก็จะมีแปดตัวเก้าตัวนะครับ แต่ว่าลูกส่วนใหญ่ออกสุ่มหมดเลยนะครับ ออกสุ่มแล้วก็มีแม่ไก่ฟักอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ไข่นะครับ แต่ว่าแม่แม่ไก่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ไปดูอีกร้านนึงกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่แม่ที่สามนะครับ ก็จะออกประมาณ ประมาณแปดตัวนะครับ ตายไปสองนะครับ มีสิบใบแต่ว่าแตกตายไปสองตัวนะครับ มีแม่ลูกนะครับ แล้วก็ หาคนบอกว่า จะเอาใส่ยังไงก็ให้เอาใส่ตามกรงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีสุ่มก็ให้ใส่ตามกระบะนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีสุ่มก็ใส่สุ่มอย่างในนั้นก็ได้นะครับผม แล้วคลิปหน้าถ้า คนขออะไรมาเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ